สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทดลองความเร็วกันครับ ก่อนอื่นเราไปดูรถกันก่อน ก็จะมีอยู่ 4 คันนะครับ คันแรกนี้ก็สีขาวนี่ก็เป็น D12 นะครับ เป็นรถบรรทุก แล้วก็รถตู้นะครับ D42 MN78 แล้วก็คันสุดท้าย MN99 ครับ อันนี้ก็ขนใส่ลังมาที่สถานที่นะครับ ตรงหน้าบ้านนี้เองนะครับ ก็จะวิ่งเป็นทางตรงนะครับ ไปจนถึงเส้นสีขาวนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นชัยนะครับ เดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้ตรงนี้ด้วยครับ ไว้ดูว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อนหลัง คู่แรกพร้อม D42 กับ D12 เรียบร้อยเลยครับ ชิ้นส่วนกระเด็น เดี๋ยวขอไปตั้งสู่รถก่อนนะครับ โอเค เทค2ไป โอเคครับ รอบที่2นี้เราจะใช้ความเร็วสูงสุดเลย เมื่อกี้สูสีกันมากเลยครับ ขออีกรอบนึงครับ โอเคครับ พอละไปคู่ที่2กันดีกว่า MN99 เจอกับ MN78 รอบที่2ครับ ไป ก็จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆ หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ